เราก็จะไปลุยกันเลยทั้ง 3 ตู้ของกาชานะครับทั้งตู้แดงตู้ฟ้าแล้วก็ตู้เหมานะ คลิปนี้มีแจกรางวัลด้วยนะครับ ยังไงดูกติกาคลิปนี้ให้จบครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
คลิปนี้นะครับเราก็จะเอาผู้ชนะจากกิจกรรมที่แล้วนะครับ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยว่ารูปที่ชนะเนี่ยมีประมาณไหนบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะส่งมาในคลิปนี้นะเพื่อเป็นการแก้ตัวนะครับจากการชวดกิจกรรมที่แล้วนะ เรามาดูสีฟ้าครับ สีฟ้าไอเดียที่เพื่อนๆแต่งมานะครับก็จะเป็นฟาโรห์แบบนี้นะฮะเพราะว่าธีมเดือนนี้เนี่ยมันเป็นธีมฟาโรห์กับคลีโอพัตรานะครับ สีฟ้าเนี่ยส่วนตัวคือชอบนะมันเป็นสีที่ ดู clean clean สะอาดตาดีนะครับส่วนสีแดงเนี่ยซันมองว่ามันก็ดูดุดันดีอะแต่ซันมองว่ามันดูเฉยๆนะครับมันดูเหมือนทาสมากกว่านะครับ มันดูไม่ค่อยเหมือนฟาโรห์เท่าไหร่นะก็เลยส่วนตัวเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบสีแดงเท่าไหร่นะครับแต่สีทองเนี่ยมันเป็นสีที่อลังการที่สุดแล้วนะครับยังไงฟาโรห์เนี่ยก็เป็นเจ้าแห่งทองคำใช่ไหมเนี่ยอย่างเศรษฐินี ตรงคอนเซปต์มากเลยนะครับนี่คลีโอพัตรานะครับ แล้วก็ฟาโรห์สีทองเนี่ยก็คือดูอลังการนะครับดู ขลังนะเพื่อนๆถ้าใครมีฟาโรห์เนี่ยซันว่าสีฟ้าไม่ก็สีทองอ่ะโอเคส่วนสีเขียวเนี่ยมันก็ดูโอเคครับคล้ายๆกับสีฟ้า ถ้าเขาแต่งเป็นดุมันก็ดูดุดีนะเพื่อนๆแต่เกิดจะแต่งเป็นคลีนๆใสๆก็ดูน่ารักดีนะครับ ยังไงก็ไปดูแล้วกันว่าสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยเพื่อนๆชอบสีไหนนะครับแต่ชุดฟรีก็สวยนะเพื่อนๆสีขาว มันสวยนะเพื่อนๆแล้วก็อาจจะหาหมวกฟาโรห์สีเหลืองมาใส่นะครับมันก็จะดูเข้ากันเนี่ยเพื่อนๆไอเดียกาชาที่ซันอยากได้ก็ประมาณนี้แหละครับคือขอให้เน้นชุดชัดๆเพื่อที่เราจะได้เอามาทำคลิปได้นะครับจะได้ส่งต่อให้เพื่อนๆดูว่าแฟชั่นเดือนนี้เป็นยังไงฉะนั้นคนที่แบบส่งมาแบบตัวเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเน้นวิวก็มันก็สวยดีเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นชุดกาชาเท่าไหร่อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นหมวกชัดนะครับเห็นหลังเห็นปากเห็นหางชัด คือขอให้ชุดกาชามันดูเด่นขึ้นมานิดนึงอ่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นกิจประกวดกาชาเนาะมันอาจจะไม่ได้ดูเป็น ประกวดถ่ายรูปสวยงามอะไรขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเกณฑ์การตัดสินซะง่ายๆครับกาชาชัด1และสูงสุดเลยนะครับอันดับ2ก็คือบรรยากาศพื้นหลังเนี่ยให้มันดูเข้ากับชุดก็พอนะครับมองเป็นอันดับรองนะสำหรับบรรยากาศพื้นหลังนะครับ นะครับ ส่วนตาเนี่ยมันก็มีเพื่อนคนนี้แต่งมาครับ นี่ดูจี๊ดจ๊าดเลยนะใส่ปากจุ๊บเข้าไปนะครับมันก็ดูจี๊ดจ๊าดไปเลยนะครับตาสีม่วงซันว่ามันก็ต้องมีนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าชอบคอสเพลย์เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนปากก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่พอเพื่อนๆใส่มาก็เอามาลงให้ดูหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมี นี่ครับปีกเดือนนี้ไม่ค่อยชอบนะครับมันดูเหมือนใส่กับชุดอะไรก็ไม่เข้านะฮะเพราะว่าปีกเนี่ยสีมันจะโดดดึงขึ้นมาเลยนะครับ ต่อให้ใส่ชุดสีฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับเพราะปีกมันดึงขึ้นมาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู rate กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ rate เนี่ยซันก็จะกดเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เดือนนี้เนี่ยซันอยากได้ชุดฟาโรห์ครบทุกสีนะครับ ได้มาแล้วครับเป็นสีเขียวนะฮะ กดไปเลยนะครับจุกๆกดอีกทีนึงนะครับ ได้สีแดงซึ่งไม่อยากได้อยากได้สีฟ้ากับสีทองมากกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เก็บฉาดไปแลกก็ได้ครับไม่เป็นไรเดือนนี้เรากดกันเยอะนะครับ หลายคนถามว่าเอาตั๋วจากไหน กิจกรรมต่อเดือนซันเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่น Content Creator Challenge ใช่ไหมครับ มันก็จะได้เยอะมากๆนะครับหลักพันตั๋วเพื่อนๆใครอยากกดกาชาแบบจุกๆแบบนี้นะฮะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมในทุกเดือนนะครับ Content Creator Challenge นะครับซันจะจัดประมาณ 3-5 กิจนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยก็โอ้โห100 ตั๋วถึง 500 ตั๋วซึ่งเยอะมากนะเพื่อนๆเล่นครบ5กิจก็ลองไปคำนวณกันเองนะครับ ได้ ออฟแมวนะฮะ rate ก็ถือว่า ปกตินะครับมันไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ทีแรกที่กด2ทีอ่ะ อันนั้นได้เยอะจริงนะครับก็ถือว่าได้ชุดกาชามา2ชุดแล้วก็นอกนั้นเดี๋ยวใช้ฉาดแลกเอาครับเป็นสีทองกับสีฟ้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเวลาที่ซัน คัดเลือกรูปเนี่ย ซันชอบเลือกรูปที่คลีนคลีนมีแบบรกๆมาพวกไอคอนอะไรอย่างเงี้ยครับซันก็จะปัดตกเลยนะครับเพราะว่าเราอยากให้กาชามันเด่นจริงๆนะฮะยังไงก็รักษาเอกภาพของภาพมันด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูชุดนี้ครับชุดนี้ก็คือ นี่ฮะต้องมีนะครับต้องมีสำหรับคนที่สายตัดบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นซาร่าคาริสเบิร์กนะฮะว่าช่วงตัดบอลเนี่ย skill damage เราอาจจะไม่พอใช่ไหมครับเราต้องกะจังหวะดีๆในการกดนะฮะฆ่าให้ได้ใน5วินะครับก็ถือว่าอาจจะปลิดชีพได้นะครับเพราะว่า skill damage เพิ่มสูงมากนี่เพื่อนๆแต่งมาก็ น่ารักดีนะครับถือกีตาร์ อันนี้ก็ ไม่มั่นใจเพื่อนๆถ้าวอควรมีเพราะว่ามันจะช่วยแบบนัวกันอะ ลดการเวทในวอนะครับ10 คนก็ลดไปเลยจุกๆเยอะๆนะครับกันเวทหายบึม เนี่ยแต่งมาก็เท่ดีนะครับเหมาะกับเอามาแต่งฮาโลวีนนะฮะหน้ากากอันนี้นะฮะปากอันนี้ซันว่าควรต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาใน66กิวออย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นมนุษย์นะครับควรต้องมีนะฮะ สายตัดบอลก็ตัดพระพระก็เป็นมนุษย์ใช่ไหมต้องมีนะครับ แล้วก็หมวกอันนี้ก็ใส่ฮาโลวีนดีครับน่ารักดี แต่เพื่อนๆน่าจะมีอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะมันน่าจะออกบ่อยอยู่นะฮะ แล้วก็ส่วนหางก็เฉยๆครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คราวนี้มาดูเลทกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ คือที่เราอยากได้เนี่ยก็จะมีหลังกีตาร์แล้วก็เป็นส่วนปากนะครับเพราะปากมันแรง หลังกีตาร์ก็ เก็บไว้ก่อนนะใช้ไม่ใช้ว่ากันอีกที พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับหลังกีตาร์ ขอปากสักอันนึงไง แล้วก็พอแล้วนะครับเพราะว่าส่วนหน้าก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะว่าเรา มีหน้าอันอื่นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ใครพลาดกิจที่แล้วส่งมาแก้ตัวได้นะครับรูปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เหมา ตู้ตั๋วแดงตู้ตั๋วฟ้าเฉพาะของเดือนตุลาคมนะครับ นี่ครับมีคนแต่งเหมามาด้วยนะครับเป็นเหมยลี่นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เท่เหมือนกันนะ แล้วก็ผู้หญิงก็น่ารักนะครับเนี่ยใส่ผมแดงเหมือนแก๊งล็อกเก็ตเลยซันว่าซันจะแลกผมอยู่นะครับเดี๋ยวซันว่าซันจะเอาให้หมดตู้เลยนะครับ อาจจะกดไม่ได้เราอาจจะใช้เป็นเหรียญแลกเอาก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียการแต่งตัวของเหมาเนี่ยยังไงก็ลองแต่งมาดูนะครับซันอยากได้ไอเดียการแต่งเป็นเหมานะฮะ พวกพ่อครัวแม่ครัวอะไรเงี้ยแต่งมาได้เลยนะครับ นี่แต่หลังมังกรนี่มันเหมือนดราก้อนบอลไงก็ไม่รู้นะเรามาดู rate กันบ้างนะครับแต่ซันกดไปก่อนหน้านี้แหละครับถ้าอยากดู rate ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะฮะ ในการบิ้วเหมานะครับซันก็ได้กดไว้บ้างแล้วนะครับแต่คราวนี้มากดซ้ำอีกทีเพราะว่าเพิ่งได้10เหรียญมาจากการ เติมครบตามจำนวนมานะครับซันก็เติม VIP ไป2ใบแล้วก็แพ็ค S 1อันนะครับเราก็ได้มา ปั่นอีก10ทีนะครับ อ้าว ชุดซ้ำนะครับซันก็นึกว่าเลือกได้นะเพื่อนๆเวลาครบ5ฉาดยังไงก็ส่งรูปมาทางใต้คอมเมนต์ประกวดกันต่อนะครับ